ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวนป่าหน้าบ้านด้วยสองมือของย่าย่าค่ะ แม้ไม่ใช่บ้านกลางป่า แต่เป็นบ้านที่ปลูกต้นไม้ ร่มรื่นไว้รายรอบค่ะ ทยอยต้นไม้ที่ชอบแดดมาไว้ที่หน้าบ้านนะคะ ไม่ใช่นักจัดสวน ไม่ใช่นักปลูกต้นไม้ แต่พยายามทำด้วยใจรักค่ะ พยายามเรียนรู้ธรรมชาติของต้นไม้ แต่ละต้นแต่ละชนิดนะคะ จนได้สวนป่าหน้าบ้านในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวนป่าหน้าบ้าน ร่มรื่นเหมือนอยู่กลางป่า อั้ยยะ! สวนป่าที่หน้าบ้านร่มรื่นเหมือนอยู่กลางป่านะคะ ที่ย่าย่าใช้คำว่าสวนป่า เพราะย่าย่าจัดไม่ได้จัดตามลักษณะใดทั้งหมดนะคะ เอาตามความชอบของตัวเองเป็นหลักค่ะ และเอาตามธรรมชาติของต้นไม้นะคะ ว่าต้นไม้ไหนชอบอยู่ที่ร้อนที่แดดจัด ก็จะทยอยออกมาจากในบ้านนะคะ ออกมาอยู่ที่หน้าบ้านเพื่อรับแดดเต็มที่ค่ะ นี่ลูกตำลึงค่ะ พอเขาแก่เขาจะมีสีแดงนะคะ เป็นอาหารของนกค่ะ นกชอบมาจิกกินค่ะ เราก็ไว้อย่างนี้นะคะ ไม่ต้องไปดึงออก เวลานกมาจิกกิน ก็นกก็จะมากันหลายตัวนะคะ ตรงบริเวณนี้จะมีเถาตำลึงขึ้นเยอะค่ะ นี่ก็อีกลูกหนึ่ง ตรงนี้เราไม่ค่อยเอายอดตำลึงไปกินนะคะ เพราะแถวที่อยู่บริเวณบ้านที่อยู่ข้างในบ้านก็มีเถาตำลึงขึ้นเยอะนะคะ ซึ่งย่าย่าก็จะไม่ถอนออก จะไม่ตัดออกนะคะ ยกเว้นว่าเราเอาไปทำอาหาร ถ้าเยอะก็จะตัดไปทำปุ๋ยพืชสดค่ะ ใบไม้ต่างๆในสวนนี้นะคะ จะไม่ตัดทิ้งนะคะ ยกเว้นเวลาเราจะทำปุ๋ยพืชสด หรือเอาไปทำอย่างอื่น เช่นคลุมหน้าดินหรืออะไรพวกนี้นะคะ ก็จะตัด เถาตำลึงนี้นะคะ ถ้าเรายิ่งเด็ดยิ่งตัด เขาจะยิ่งแตกยอดเยอะค่ะ เราจะได้ยอดตำลึงหลายๆยอดเลยค่ะ ตรงนั้นเป็นลีลาวดีนะคะ ดอกร่วงแล้วค่ะ เพราะฝนตกติดต่อกันหลายวันค่ะ นี่มะม่วงค่ะ เห็นยอดอยู่นะคะ เป็นมะม่วงที่อยู่ในบ้าน ใกล้กันนั้นก็คือเป็นต้น มีต้นเงาะอยู่ด้วยนะคะ คือได้เอาใบเขามาทำปุ๋ยหมักต้นไม้นะคะ นอกจากให้ความร่มรื่นแล้ว ต้นกิ่งก้านใบใช้ประโยชน์ได้หมดเลยค่ะ รดน้ำต้นไม้บริเวณนี้ปกติวันละ2 ครั้งนะคะ เพราะบริเวณนี้แดดจะจัดทั้งวันเลยค่ะ โดยเฉพาะต้นไม้ที่อยู่ในล้อรถนะคะ ล้อรถจะมีความร้อน ส่วนอยู่ในดินอย่างต้นโกศลนี้ อาจจะรดครั้งเดียวก็ได้ค่ะ ในล้อรถที่เตยหอมอยู่นะคะ แรกๆปลูกก็จะมีน้ำขังอยู่ พอปลูกไปสักพักหนึ่งนะคะ เตยหอมเขาจะแตกกอแล้วเขาจะมีรากเพิ่มขึ้นมา รากเขาจะอยู่เต็มล้อรถเลยค่ะ น้ำก็ไม่ได้ขัง คือจะไม่มีน้ำขังแล้ว เราก็ต้องรดน้ำเพิ่มให้เขานะคะ บริเวณอีกด้านหนึ่งของตัวบ้านนะคะ จะมีต้นไม้สารพัดชนิดค่ะ ที่ต้นที่โดดเด่นก็คือเหลืองชัชวาลนะคะ นี่เหลืองชัชวาลนะคะ ที่ปลายใบเขาเหมือนจะมีหนวดนะคะ มีทั่วทุกก้านใบเลยค่ะ เวลาเราเอามือจับหรือเราไปสัมผัสนะคะ เนี่ยเขาจะจับเราแน่นเลยค่ะ แน่นแล้วเจ็บนิดๆนะคะ นั่นแหละที่ปลายนิ้วยาย่าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ เราจะดึงไม่ออกนะคะ ถ้าดึงกระชากแรงเราก็จะเจ็บนะคะ เป็นต้นไม้ที่งูกลัวนะคะ บ้านใครกลัวงูเข้าบ้านปลูกต้นไม้ชนิดนี้ไว้รอบๆบ้านเลยค่ะ เนี่ยปลูกมาปีกว่าแล้วนะคะ เขาจะแผ่กิ่งไปทั่วเลย เพราะเขาเป็นไม้เลื้อย เขาจะเลื้อยไปทั่วนะคะ ถ้าเราอันไหนเห็นไหม เขาจับที่นิ้วยาย่านะคะ เขาจะจับไว้แน่นเลย เขาจะเลื้อยไปทั่วนะคะ แล้วแต่เราจะหันยอดเข้าไปทางไหน ถ้าเราไม่มีเวลาว่างเขาก็เลื้อยไปจนถึงขึ้นหลังคาเลยค่ะ เหลืองชัชวาลนะคะ เนี่ยเป็นไม้ที่น่าจะปลูกไว้นะคะเป็นไม้ที่ชอบน้ำปานกลางนะคะ
เหลืองชัชวาลนะคะ
รดน้ำวันละครั้ง
นี่นะคะเนี่ย
นี่ตรงนี้ยาย่าไม่ค่อยมารดน้ำเขานะคะ เขาดูไม่ค่อยสดใสค่ะ ต้องรดน้ำวันละครั้ง แต่ถ้าเราลืมรดน้ำเขาก็ทนได้นะคะ
ไป เรื่อยๆเลยค่ะ
เหลืองชัชวาลออกดอกมา2รอบแล้วค่ะ แต่ดอกยังไม่ดกค่ะ ตรงนี้มีต้นกล้วยไม้ช้างแดงด้วยค่ะ แต่ดอกร่วงไปแล้ว แล้วก็มีต้นหมากผู้ หมากผู้นี้เป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ ทำให้อากาศภายในบ้านสดชื่นค่ะ แล้วเขาก็กรองฝุ่นละอองให้เราด้วยนะคะ ฝุ่นละอองจะเข้ามาในบ้านนี้น้อยมากนะคะ ด้านบนนั้นเขาเป็นต้นพลูค่ะ ยกป่ามาไว้ที่หน้าบ้านนะคะ แต่ไม่อยากไปอยู่ในป่าค่ะ ต้นไม้ทุกต้นเป็นเพื่อนเราได้นะคะ หากเพื่อนๆดูแล้วเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กดไลค์กดแชร์ส่งต่อกันเยอะๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ